ไปไปไปเซเว่น ไปเด้อ โอ้ยมันง่ายไปทำไม
เสเบ็ด ทุ่งนายามแลง
กบอ่ะ
เบ็ดกบสามลาง ลองลองเบ็ดกบ
ตอนนี้มันซ้ำ
น้ำจนแห้งแล้วด้วยกลางหน้ากันเนาะ มีบอลเป็นตะเซอร์อยู่บ่เบน พี่พี่สายน้ำตัวพี่ เสื้อแต่เตอร์รอดมาบ่ ใส่เบ็ดทุ่งนายามแรง อันนี้มากับเส้นด้วย
ที่เดี๋ยวที่ยานเนาะ
เสื้อแถวน้อง
เดี๋ยวปะคอ
พอดีให้ยิงปลาน้ำแห้ง
ว่านี่
งูบ่
อืม
ถ่ายไปเบิ้งด้วยยามบัดจุน้อยมึงไง
ตอนนี้จะมาเจอ เจอจากหลังก่อน
เสื้อทางพ้นไปเลยเหรอ เด้แถวสายน้ำ
เออเดี๋ยวนี้ลองมั้ย
เสื้อสายน้ำรถ เออ น้ำสายน้ำน้ำมีไร
บอลตัว
ป่าเพิ่น ไปเสื้อนี่เสื้อนี่หลังนึงนี่
เดี๋ยวนั้นไปดู เสื้อนี้ปลามันก็ต้องมากิน
<laughs> เสื้อให้มันจุดิน เสื้อตอนพอดีตอนคำคำมายาม เชฟแน่นนั่นติ
จะน้อยปลาคนนี้เอาไปฮะ
โอ้
มันมาเด้อหลังนี้เด้อ
หลังทำอิฐแหกมัน
ตอนนี้เด็กบอกไปดูเสื้อ เสื้อแล้ว มีปะ
เสื้อแบบนี้ติเสื้อเตอร์เป็นอะไร เออ บอนเคยใส่น้ำเก้านี่นะ
เป็นที่
เป็นเสื้ออยู่เสื้อไหมหลังหนึ่ง
ตอนนี้
เสื้อคนละฝาก็ได้เออเสื้อแจอะไรก็ได้มันมาทางแจ แจนี้นะบอนนี้บ้างนี้นะ
ตัวนี้อยู่ที่เอ๊ะเอาสิ
บอนนั้นกับบอนนั้นกับบอนซะ เพื่อเสียบสูง <laughs> เสียบสูงพอได้ บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละโดยเนาะ
วัดห้องก็เอาไปเด้ตอนนี้ก็บ้านบ้านเด้อ
นี่นี่ เสื้อเฮอใหญ่นี่ปลาหัวใหญ่อยู่ เอาลงบังนี่ ลงบนลึกๆหน่อยนึงเออ
อืมมันมาเด้ออย่างนี้เด้อ เบิ่งหลังตัวไป
เสื้อจากกลางสาม แมลงไปลองการบ้าง ยามกลางคืน
แบบนี้
เออทรายมันได้แล้วมักจวดจวดนะ ที่สุดลงตีนะ เสื้อสองลางไปแล้วด้วย บอลตีนมีลางหนึ่ง เสื้อสูงนั่นตีสูงโพด นี่เสื้อนี่ลางหนึ่ง
พอดีถึงไปเลย
มันสายน้ำเสื้อสองแล้ว เฮ้ยเงี้ยมันจูดิน
มันมาเด้อหลังนี้เด้อ
เด้ที่นี่ดิ
เป๊ะเป๊ะมันยังคือ
เสื้อสายนี่นะมึงเตยเลาะเสื้อ
อืม
ทางนี้ ไปดูเสื้อสายทาง เฮ้ยนี่มีเสื้อเดี๋ยวเฮ้ยนี่
จุดยาก
มันบอลกินนี่
ยาที่เป็นเก็บที่ตาของที่นี่
เออสายมันแหละแต่มีปลา นี่
เอาลูก
เสื้อพี่พี่บ้างพี่ เออ เดบอลกุ้มนึงสิทีนี้
มันมา
พอแล้วมาด้วยเลาะทางเหนือปะ
เออเป็นบอสนี่
พอแล้วแต่เลาะเสื้อไง สายมันก็เป็นแต่เสื้ออยู่เลย
มาตีเลยบ่
อืม ตรงนี้มาตีนเลย เฮ้ยนี่มีเสื้อที่ไหน เสื้อวัลเลอร์บัน
วันนี้บ่ใกล้แก้วไป
เสื้อวัลเลอร์เป็นกบมึง
ตอนนี้
เสื้อนี่เลยเลาะเนื้อบัน
ไปน้ำนี่นะตอนเตอร์
เนื้อมีเสื้อที่ยังล่างไป
เนี่ยจะพาแม่นี่
โอ้หวานเจี๊ยบเลยแถวนี้ คักสุดเลย
ที่เขาได้ซื้อไป
ปลาดุกเตละลายของยำกับเว้น
หวานเจี๊ยบ
เสื้อเพราะอยู่เนาะเสื้ออยู่ในผู้คันเบ็ด สมบูรณ์กางเกงนะ เอาคันเบ็ดเฮาก้อนด้วย เออ เออนั่นละเซฟลงมา เออได้แล้ว เอาเจอคักเสือเค้กขี้เงี้ยเอาคันเบ็ดเค้กเอาขี้เงี้ยนะ
พอดีสั่ง
เป็นแต่มีปลาดุกลายเสื้อลายลางไปแล้วแทน แทนมันลางนึงแล้วก็เสื้อ สายมันลางนึง โอเคป่ะ ยังจากลาง
เลยสี่ห้าลาง ห้าลาง
ไปเช็คเลยไปทางนี้ป่ะ
เชื่อบ่ไปกบตัวนี้
บ่เลยมันจะเสื้อขั้นมาเออ นี่แหละ
ก็เสือแปะตัวนี้เนาะ
นี่นี่วางนี่เออ บนข้างหน้านี่แหละ เอาขี้ตมมันมาหุบขี้ตมทางเทิงพี่ หุบขี้ตมเฮ้อเฮ้อนี่ มีมีเอาวันเอาเฮ้อกลางหน้าแล้ว เออ เอาที่ขี้ตมนะปะก้อนเบ็ดมือ
นี่มันนอนนี่
เห็นโน่นกว่าหันนี่ขี้ตมมาเติมนี่ เส้นด้วยมาเลาะมาเสื้อเป็ดมานี่
บ่บ่เลยด้วยโอล่าเป็นเลย
เส้นโบลา
อืม
เส้นโบลาเพื่อนวันนี้มาลองเนื้อไหม ลองเซฟเบ็ด
เยอะไหม
รูปดีๆดิเก่งๆด้วย มีตีที่ขี้เดินเซฟโฮมก็ตายแล้วเซฟห่างมันเอา
ห่างมันดิ
เซฟโฮมมันมึงเซฟนะ
ทางมันมันนี่มันก็ได้ห่างไรก็ได้มันนี่มันก็ต้องจับมันก็คบกัดมัน ได้
รูปดีๆอันนั้นมันเซฟอีมันเออ มันอันนั้นพด
ยึดคักยังมีที่
ลองไป ไปพอละ หมายถึงรูปเก่งๆนี่มันเฮ้ยมันเห็นรูปเก่งๆนะ อืม ไปเลยเสื้อเนื้อยังรูปอยู่ที่ พอแล้วพอแล้ว เสื้อน้ำกำลังเม็ดเลยที่ตมพอพอได้แล้วท่าน
มันมันเด้อหลังนี้เด้อ ทางให้มันก่อน ไป
ไป
ไอ้คักกดย้ำอยู่ที่
ไปทางก้อนมึงทางพี่
อย่างนั้นเลย
พี่บ่
ตกข้างหน้า
ไป กูลิทางพียังโตนทางวุนอยู่ติ
น้องไปเจอถึงโลแล้ว
อันนี้มาใส่เบ็ดกับเส้นล่าเส้นโบล่า
ได้จะคุย
ลูกชาวนา ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อไทยมันไว้เบิ่งบัดใหญ่ วิถีชีวิตช่วงยังน้อย
โดยเอาซื้อลูกไปทั้งแรก
ชีวิตช่วงยังน้อย
หลังนี้เป็นเรื่องเลย
ถือดิ เยอะอยู่เทิงกูดิ มันตอดแล้ว
น้ำเปล่าก็ลองไปที่ไปดอง
เบ็ดดิ
เป็ดอีกที
โอ้มันโดดซะเลย
ลองโฮมไป
คำคำมือแรงกินข้าวแรงแล้วมาล็อกการล็อกการ
โอ้
ถือเลยบ่
พูดอะไร
ถือถือเลยบ่ โอ้ยตกกันหน้า ปลาไปหรือปลาเทเวศถือเลย
มันโก้มันตอดมันกินกัน
ปลาเพื่อ
ปลามันกินมันกินแล้วแล้ว
พวกไปแต่เสื้อกบอยู่นี่นะ เพื่อเอานั้นด้วยพี่ตีนมึงหม่อนเสื้อนะ
เนี่ย ปิ้งดิ
บอกว่าตีนมึงเอาขี้ต้มคัดอยู่กลางหน้ามึงตอดเลยตอดเลย ปลาแข้งที่มาตอดเบ็ด
นะมาตอดอีกปลาน้อยมิด
อย่างเงี้ยร้อนเลย
ไปคือเสื้ออยู่ไทยไปเสื้อกบแม่นว่า ตัวนะตัวสำแข็งแข็ง
เฮ็ดกีฬาทำนี้ไปในบอลเสือกบ
เยอะเฮ็ดงานผลงานมันถือ
อ่ะปลดเอาไปเสพอันนี้เสพเบ็ดกบกันโอ้เสพล่าเอ้ย
สิบล่านะหาละปูละปลา
พอ
มันมันเด้อหลังนี้ก็มันอยู่แล้วนะ
เสพเสพเคิงที่เสพเดี๋ยวเสพก็มึงเสพเสพเบ็ดเสพ ยาวๆเกี้ยว
แปะนั่นเรียนตลาดอยู่ด้วยว่า เชียบเจอเลยเขากันนะก็ไม่เยียบ เขียนตลาดอยู่เฮ็ดเขียนตลาดอยู่อือ ก็เฮ็ดตัวแทนตัว ดิปะ
มีตีงเลยกบตีงอยู่เนาะ
เฮ็ดเหมือนกัน
ยิงหลังนี่เบ็ดกบสามหลัง เบ็ดปลาสิบห้าหลัง เอาด้วยรางนี้มาดึงกิ๊กเดินไปนะ ถือเลยปะ ถือเลยถือเลยหลังนี้เด้
ล้างมันดิ
สองหลังนี้เด้ ถือด้วย ถือเลย ถือเลย
โอ้มันตอด
ดึงไปสิ
ดึงมันลุ
เยอะอ้อให้ดูดีไม่ให้มีเยอะเป็นสิ หลังนี้แม่งกินเลยนะ ถือเลยถือแล้ว ถือแม่ง งานมันเสื้อดิ
คิดก็ไปแล้ว
แม่งข้าวสารกินด้วย
นี่กันต่อดังนี้เชื่อว่าเป็นที่
เสื้อเก่งมากของซ่าน
แต่ก็ไม่เห็นเธอ
มีจ้องไว้เสื้อแถวเนอเลยที่เขาเห็น
ไปคอย
เนื้อจูดินติเนื้อจูดินติ
อืม ดิกลับไปเพียงกัน
มีเสื้อยาด้วยเสื้อเฮยใหญ่ด้วย
เจอแล้วสีหลังให้
เออเฮอน้อยก็บอกขอใหญ่ดองห้ามขึ้นมาน้อง น้องนี่มันจะมีขอใหญ่ อย่ามันเสื้อจากล่างล่างทำอิฐที่นี่ เป็นเลย
ไม่
พี่พี่เสื้อพี่พาพี่เอาพี่
ไม่ได้ไม่ได้
ลืมคำแล้วได้นี่
ยังทำ ตอนนี้เป็นเสื้อ ใช่ไหม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อพี่แป้นพวกนี้นะ แป้นพวก
เรียนนั่นคืออะไร
นี่เสื้อมันพวกเออใส่น้ำนี่นี่นี่ บ่อนน้ำลงนี่นะ เออแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนู่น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 ไปแล้วนะ เสื้อในนี้แล้วเสื้อกูรถ
เฮ้ยไม่ถือแต่ก้นเนาะ
ยื้อขากระทึง
อันก็ได้
เฮ็ดจะบี เสื้อบอลเป็นแป้นก็ได้ซะ เดี๋ยวมึงถนัด
โอเค
ลงดินที่เยี่ยมนะ
ดีนะ แต่เธอมั่งเลยเป็นสามล่าง เห็นไหมพอแล้ว
ป่า ขอน้อย
คนน้อยปะ
ขอใหญ่เลยนะผู้ผู้ไฟมัน
ต่ำต่ำต่ำ
ตามกูเข้าไปที
ใช่ปะ
เสื้อเจนี่นี่นี่เจนองนี่ เจนองนี่ เดี๋ยวไปเสื้อเฮ้ยไง เออ สองขั้นมันซอดฟานันติ น้ำไหลทั้งทึ่งติ โอ้นี่นี่เสื้อใส่น้ำนี่คือ คักละคักละ
วันนี้มีป่ะ
เพื่อเบาด้วย
อากู
แบบนี้แล้วป่าใหญ่ขึ้นหากินยำขึ้น เบิ้งกูเสื้อเบิ้ง
เสื้อมาเสื้อเลย ยืดแต่ก้น
กลั่นตีแล้วแมลงขอใหญ่
ค่อยๆค่อยๆจับจับเรา ก่อนจ้ำไป ตอนนี้จะไปเจอกบ
เด้
ที่เลยเดี๋ยวกบ
ไป เนอะ
แล้วมา วันนี้เราเป็นที่ นะนะจะได้แล้วตอนนี้
แล้วแต่มึง
ดูนะ
เสื้อนี่ก็ได้ซื้อแล้วแมลงนี่ อืม
ถือคู่ล่างไว้ปลากับมึง
เออ ยัดแต่ปลาน้อยกินก้อนเท่านั้นแหละ
งานที่พุทธ
ปลาก็ละลายเนาะเอ้ย
นะมาดู
ปลาเค็ดย่องจงยัง บ่จงมาเสื้อเฮยใหญ่เฮยใหญ่เสื้อที่ประเดี๋ยวนั้นนะ
เนาะเชื่อสิ มามีปะ
อืม น้ำตื้นพอดี
อืม แบบนี้เด้อ
เสื้อเป็นกบบอลนี่นะ
แบบนี้เนาะ จริงเอาเล่นได้กบนี่
มึงเสื้อดิ
กิน เออเมียนกาด
ยิงยิงเอา เขาชื่อเสื้อฟ้าพีด้วย นี่เสื้อฟ้านี่ห้อยมันอยู่ฟ้านี่ ฟ้านี่เออ
เมียนที่เพื่อน
เออห้อยมันเลย กวาดเก่งๆลงไปลงพุ้ย เออ เสพคือเสพไปเดี๋ยวก็ด้วย เสพคือย่านมัน เกาะกบนี่ ไปดู ได้ไปตรงนี้
โอเค
ไป
เรือเบ็ดลางเดียว พูดตอนนี้
พอดีคำ
คือคำอยากไปบนเรื่องนี้เนาะมันจะได้เป็นตัวเนี่ย มาเนี่ยเป็นที่
อืม
โอ้เดี๋ยวนี้เนี่ยที่ฟ้าบินเราบิน
อ่า
เก่งมาก
เสื้อนี้จ้ะเสื้อนี้นี่วางนี่ เออ ปลาวีหรือกับปูวีน
ป้ามึงไหม
ห้อย
นำกระเปะแววล่างหากระเบนนี่
ห้อยกบพอมี โอเคเนาะแมลงมาก้านน้ำกันลองยามมันกันแมลง
อืม
ตอนแรงสำนีก่อน
แรงมากาลองมึง จะได้หรือบ่มาอันนี้กัน